สถานการณ์ทางการเมืองก่อนวันเลือกตั้งนะครับทำให้ทุกภาคส่วนนั้นให้ความสำคัญกับทิศทางของประชาธิปไตยของไทย เราจะไปติดตามการเสวนา1สิทธิ์1เสียง เสียงสวรรค์จริงหรือไม่นะครับเพื่อส่งเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยกับคุณวิสรุตบุญญารายงานทางโทรศัพท์ครับเชิญคุณวิสรุตครับ
ครับผมสำหรับเวทีเสวนา1สิทธิ์1เสียง เป็นเสียงสวรรค์จริงหรือไม่นะครับที่จัดขึ้นโดยชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมเปิดโลกมุสลิมที่จัดขึ้นประจำทุกปีนะครับสำหรับวันนี้ก็
ครับ
โดยทางกลุ่มเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าแม้แต่ เพื่อนที่นับถือศาสนาต่างศาสนากันเนี่ยก็ให้ความสำคัญของการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับโดยในการเสวนาก็อาจารย์ประจักษ์นะครับก้องกีรติอาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็บอกว่าความจริงแล้วการพูดถึงว่า1สิทธิ์1เสียงจำเป็นหรือไม่จำเป็นหรือแม้แต่การถกเถียงเรื่องการเลือกตั้งไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยที่เปลี่ยนแปลงการปกครองมาตั้งแต่ปี 2475 โดยคณะราษฎรแล้วนะครับแต่ก็ให้เหตุผลว่าที่ต้องมาถกเถียงกันครั้งนี้ก็เพราะว่ามีคนส่วนหนึ่งนะครับซึ่งก็หมายความถึงม็อบประชาธิปัตย์ที่นำโดยนายสุเทพผู้ต้องหาคดีกบฏนะครับที่พยายามอ้างเรื่องประชาธิปไตยแต่ไม่ได้เคารพเสียงของประชาชนส่วนใหญ่นะครับโดยนายประจักษ์ก็ยืนยันว่าหลักการสำคัญในหลักการประชาธิปไตยสากลซึ่งทั่วโลกเขายอมรับกันนะ
ครับ
พื้นฐานที่สุดมันก็ต้องยอมรับก่อนว่ามนุษย์นั้นเท่าเทียมกันทุกคนนะครับแล้วก็การที่ ประเทศไทยเถียงกันอยู่นั้นก็เพราะว่าชนชั้นกลางแล้วก็ชนชั้นสูงบางกลุ่มไม่ยอมรับความเท่าเทียมกันของคนทุกคนในประเทศนี้นะครับแล้วก็อาจารย์ประจักษ์บอกว่าโจทย์นี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทัศนคติของชนชั้นกลางและชนชั้นสูง หรือคนที่มีระดับการศึกษาสูงกว่านี่เหยียดหยามคนอื่นไม่ให้เท่ากันเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับประเทศไทยที่จะพัฒนาประชาธิปไตยไปยังไงให้ยืนยาวได้ต่อไปหรือไม่นะครับก็สอดคล้องกับอาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์รองคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสยามนะครับก็ที่บอกว่านอกจาก
ครับ
จะยืนยันในหลักยอมรับในหลักการของคนเท่าเทียมกันแล้วก็ต้องมี หลักการปกครองในประชาธิปไตยที่ยอมรับว่าเสียงของประชาชนนั้นคือเสียงสวรรค์ที่เป็นวาทกรรมที่เอามากลบกับ ระบอบเก่าที่อำนาจมาจากคนคนเดียวหรือคณะบุคคลนะครับว่านอกจากที่จะเคารพในความเท่ากันของมนุษย์แล้วก็ต้องอยู่ในกติกาเดียวกันด้วยนะครับและก็ที่สำคัญเนี่ย ผู้ที่เป็นกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลหรือว่าองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยก็ต้องไม่ละเมิดกติกาหรือว่าต้องยึดหลักกติกาอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ได้ยกตัวอย่างกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญของฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเป็นการล้มล้างการปกครองแต่ในขณะเดียวกัน ศาลรัฐธรรมนูญเองก็ไม่ได้บอกว่าการเคลื่อนไหวของม็อบประชาธิปัตย์นั้นเป็นการล้มล้างการปกครองทั้งที่อาจารย์เอกชัยยืนยันว่าลักษณะการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะการพยายามล้มล้างการเลือกตั้งนั้นเป็นการกบฏต่อระบบการปกครองนะครับส่วนอีกท่าน
ครับ
หนึ่งก็คืออาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์นะครับหรือว่า
ครับ
นายสศิวรักษ์เนี่ย เป็นนักวิชาการรักนิยมนะครับมีสัญญาว่าปัญญาชนสยามเนี่ยก็บอกว่าเนื้อแท้ก็ คือการเคารพสิทธิ์ของทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแล้วก็ประชาธิปไตยที่แท้จริงในทัศนะของอาจารย์สุรักษ์เนี่ยก็คือว่าต้องมีการถกเถียงกันเป็นวงกว้างแล้วก็เคารพ ซึ่งกันและกันนะครับแต่ก็ยังยืนยันว่าการเลือกตั้งนั้นไม่ได้เป็นส่วนสำคัญที่สุดนะครับก็ค่อนข้างแตกต่าง ไม่ใช่ส่วนสำคัญแล้วก็ อาจจะเป็นกลลวงของผู้ที่มีอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังการเลือกตั้งแล้วเขาไปมีอำนาจนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็มีสวนะครับสววรวิทย์บารูซึ่งเป็นสวเลือกตั้งจากจังหวัดปัตตานีซึ่งมาตามเข้ามาในเข้าร่วมการเสวนาในภายหลังนะครับก็ในฐานะที่มาจากการเลือกตั้งท่านสวก็ยืนยันว่ามีภาระหน้าที่จะต้องรับผิดชอบต่อคะแนนเสียงที่คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือคนในปัตตานีนี่เลือกเข้ามาทำหน้าที่นะครับแล้วก็พร้อมกับยืนยันว่าการเลือกตั้งนั้นยังไงก็สำคัญเพราะว่าทุกคนจะได้แสดงเจตจำนงเสรีแล้วก็สามารถกำหนดชะตากรรมชีวิตของตัวเองได้ครับผมแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายของการเสวนานะครับก็มีการเปิดให้แลกเปลี่ยนบางส่วนนะครับผม
ครับ ครับเอาละครับก็คือสรุปคร่าวๆว่านักวิชาการที่มาร่วมในงานนี้ส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าจะต้องมีการเลือกตั้งแล้วก็คิดว่าประชาชนทุกคนนั้นมี1สิทธิ์1เสียงเท่ากันเป็นเสียงสวรรค์นะครับ
ครับผมแน่นอนครับมีอีกส่วนหนึ่งเพิ่มเติมซึ่งก็คืออาจารย์เอกชัยชัยนุวัฒน์ซึ่งเป็นเลขา เป็นโฆษกของสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยหรือสปปนะครับก็เปิดเผยด้วยนะครับระหว่างการเสวนาว่า คณาจารย์หรือว่าคณะสปปนี่ก็มีความกังวลมากว่าการเลือกตั้งอาจจะมีขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ยังไงก็ยืนยันว่าต่อให้ไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ก็จะต้องใช้คำว่าก็จะต้องลุกขึ้นมาสู้ใหม่นะครับแล้วก็สำหรับส่วนกิจกรรมเปิดโลกมุสลิมพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมอีกนะครับกิจกรรมต่อเนื่องเป็นวันสุดท้ายนะครับซึ่งเมื่อวานก็จัดมาแล้วก็วันนี้เป็นวันที่2แล้วพรุ่งนี้ก็จะจัดเรื่องมนุษยสลามนะครับก็คือแปลเข้าใจง่ายๆนะก็คือว่าทัศนะอิสลามในการมนุษยนิยมในทัศนะของอิสลามนะครับซึ่งจะจัดขึ้นเป็นวันสุดท้ายภายใต้คอนเซปต์ว่าด้วยเสรีภาพความเสมอภาคแล้วก็สันติภาพครับผม
ครับ จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตใช่ไหมครับ
ครับผมจัดที่ขึ้นที่มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตที่เดิมนะครับที่ เขาเรียกว่าลานวัฒนธรรมหน้าศูนย์หนังสือของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยครับผม
ครับ ครับเวลาอะไรครับคุณวิศรุตครับ
ก็จะจัดขึ้นในช่วงเย็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพื่อนมุสลิมด้วย
ครับ
เขาเรียกว่าเงื่อนไขทางศาสนกิจที่ต้องปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นการละหมาดหรือว่าการประกอบศาสนกิจเนี่ยก็จะต้องรอเวลาช่วงประมาณนี้นะครับถึงจะสะดวกกันทุกส่วนครับผม
ครับ ครับผม ครับได้ครับวันนี้ขอขอบคุณคุณวิศรุตนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม